คุณผู้ชมครับนี่คือมอเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย วัตต์นะครับและคลิปนี้ผมจะมาอธิบายหลักการวงจร jump start ที่ผมเคยได้ทำลงไว้ให้คุณผู้ชมดูแบบละเอียดและเข้าใจง่ายนะครับและจะใช้มอเตอร์ตัวนี้แทนไดสตาร์ทนะครับถ้าผมมีแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์แค่ก้อนเดียวนำมาต่อโดยตรงกับมอเตอร์ตัวนี้คุณผู้ชมว่ามันจะหมุนไหมครับแน่นอนครับคุณผู้ชมมันสามารถหมุนได้แต่มันไม่มีกำลังครับและถ้ามอเตอร์ตัวนี้ถูกติดตั้งสายพานหรือมีโหลดหนักๆแค่แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์แค่ก้อนเดียวคงเอาไม่อยู่แน่ครับคุณผู้ชมทดลองกับหลอดไส้ขนาด สิบสอง โวลต์ด้วยแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์แค่ก้อนเดียวมันก็แค่ทำให้ไส้หลอดมีความร้อนและแดงขึ้นมานิดเดียวครับเพราะฉะนั้นการจะสร้างเป็นวงจร jump start รถยนต์ได้นั้นจะต้องสร้างกระแสให้มากขึ้นกว่าเดิมหลายสิบเท่าตัวเลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อเรามีแบตเตอรี่แค่ก้อนเดียวเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้บอร์ด step up แรงดันตัวนี้ครับมันเป็นบอร์ด step up แรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์หรือบอร์ด boost แรงดันนั่นแหละครับคุณผู้ชม boost แรงดันจาก สามจุดเจ็ด โวลต์ให้กลายเป็นแรงดัน สามสิบ โวลต์ครับโดยการหมุนปรับแรงดันที่ วี อาร์ ตัวนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดว่ามีแต่บอร์ด step up แรงดันตัวนี้แล้วจะทำการ jump start ได้เลยนะครับจะต้องมีหัวใจหลักที่เป็นต้นกำลังเลยก็คือ supercapacitor ตัวนี้ครับคุณผู้ชม supercapacitor นี้ถูกต่ออนุกรมกันทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันครับแต่ละตัวจะมีแรงดันที่ สองจุดเจ็ด โวลต์ครับคุณผู้ชมความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อย ฟาราดครับหรือเท่ากับ สิบ ล้านไมโครฟาราดครับคุณผู้ชมมันเป็นต้นกำลังหลักในการ jump start เลยครับก่อนอื่นต้องต่อแบตเตอรี่เข้าบอร์ด step up แรงดันแบบนี้ก่อนครับผมจะใช้แบตเตอรี่แค่ก้อนเดียวเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นความต่างได้ชัดเจนขึ้นนะครับก่อนอื่นเราต้องปรับแรงดันที่ boost ได้ที่ วี อาร์ บนบอร์ดให้มีแรงดัน output ออกมาที่ประมาณ สิบสาม โวลต์ก่อนนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะได้ไปต่อกับ supercapacitor ที่ต่ออนุกรมกันไว้ ห้า ตัวให้ทำหน้าที่เก็บแรงดันที่ boost ได้ครับแรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์จากแบตเตอรี่เข้ามา boost ด้วยบอร์ด step up แรงดันแล้วเก็บแรงดันที่ได้ใน supercapacitor ครับผมจะต่อหน้าจอโวลต์มิเตอร์เพื่อวัดแรงดันและการเก็บประจุให้คุณผู้ชมดูอย่างชัดเจนนะครับพร้อมทั้งแบตเตอรี่ขั้ว output ใช้งานมาจากขาบวกลบของ supercapacitor โดยตรงเลยครับคุณผู้ชมเพราะสองขั้วนี้จะเป็นขั้วที่นำไปต่อ jump start นะครับคราวนี้เราก็แค่เปิดสวิตช์ปล่อยไฟจากแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์เข้าสู่วงจร step up แรงดันวงจรจะทำการ boost แรงดันไปถึง สิบสาม โวลต์เพื่อมาเก็บใน supercapacitor ครับแรงดันใน supercapacitor จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงระดับ สิบสาม โวลต์ที่เราเซตไว้ครับเมื่อแรงดันถึงระดับ สิบสองถึงสิบสาม โวลต์แล้วคราวนี้มันก็พร้อมใช้งานได้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมจากนั้นเราก็ทำการปิดสวิตช์แรงจ่ายได้เลยครับนำมาทดลองกับมอเตอร์ขนาดเดิมอีกครั้งคราวนี้กำลังมอเตอร์ถึงกับกระตุกเลยครับเห็นไหมล่ะครับว่า supercapacitor มันทำหน้าที่ผลิตและจ่ายกระแสได้เต็มขนาดไหนครับ capacitor ทั้งชุดนี้ผลิตกระแสช่วง peak ได้ถึง สิบ แอมป์ครับคุณผู้ชมส่วนกระแสต่อเนื่องที่ ห้า แอมป์ครับมันเหมาะสำหรับต่อพ่วงแบตเตอรี่เพื่อ jump start ด้วยครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสตาร์ทโดยที่ไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่เลยเราอาจจะต้องเพิ่มชุด supercapacitor เป็น สอง ชุดหรือ สาม ชุดใช้งานเลยนะครับคุณผู้ชมและนี่คือการอธิบายหลักการทำงานของวงจร jump start ที่ผมเคยได้ออกแบบสอนคุณผู้ชมกันไปหลายคลิปแล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะสร้างมันมาใช้งานแบบจริงจังผมจะปักลิงก์อุปกรณ์ทุกชิ้นไว้ให้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกการรับชมนะครับ